ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นเครื่องล้างจานอัตโนมัตินะ รุ่น อี เอส เอฟ นะครับ หกศูนย์หนึ่งศูนย์ บี ดับเบิลยู นะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลยนะ อ่า อันนี้ก็แม่บ้านนะครับ ถูกป้ายยามานะ ก็เลยซื้อมาลองใช้นะ แต่อันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาแกะ unboxing ให้ให้ดูกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ย เอ่อ ตัวเครื่องเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรแถมให้บ้าง แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับผมนะครับ อันนี้คือ อ่า สั่งมาเนี่ย เห็นแม่บ้านบอกว่าสั่งในแอปมานะ ราคาประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับว่า เอ่อ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ ครับ ตอนนี้ก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ่อ การแพ็กเกจผมให้เต็มร้อยเลยนะ คือทาง Electrolux แพ็คมาได้ดีมากนะครับ มีไม้คั่นข้างบนด้วยนะครับ เนี่ย มีไม้แผ่นเนี้ย การแบบบุบกันไรนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องห่อมาได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องโดยรอบนะ เดี๋ยวผมหันข้างหลังให้ดูนะครับ นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะมีเนี่ยครับ เป็นเหมือนเคลือบกันฉนวนนะครับ แล้วก็มีท่อนะครับผมนะครับ มีปลั๊ก มีท่อน้ำ ท่อน้ำทิ้งนะ อยู่ข้างหลังมีเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ข้างในกันนะครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวผม อ่า อ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่าตัวเนี้ย เขามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อ่า หนึ่งเลยเนี่ย สามารถใส่ภาชนะได้ทั้งหมด เก้าสิบหก ชิ้นนะ แปด ชุดนะครับ แล้วก็ตั้งโปรแกรมได้ เอ่อ ถึง หก โปรแกรมนะครับผม อุณหภูมิล้างสูงสุดเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบ องศาเลยนะ แล้วก็กำลังไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผม ระดับเสียง สี่สิบสี่ เดซิเบลนะครับ ปริมาณการใช้น้ำ สิบสาม ลิตรนะครับผมนะครับ ขนาดของเครื่องนะ ห้าสิบห้า คูณ ห้าสิบสองจุดสาม คูณ หกสิบจุดสี่ เซนติเมตรนะครับผม ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม แล้วก็มีรับประกันให้ สอง ปีด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวไม่ใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ เนี่ยครับ นะครับ อันนี้เป็นด้านใน นี่คือผมก็ยังไม่เคยใช้นะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องไปอ่านคู่มือก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น ผ้าที่เขากันข้างในไว้นะครับ ครับอันนี้ก็ภายในอุปภายในกล่องภายในตัวเครื่องก็จะมีอุปกรณ์เท่าที่เห็นนี้เลยนะแค่นี้เองตะแกรงแล้วก็เป็น นี่น่าจะเป็นแบบที่ใส่ใส่พวกช้อนเล็กๆอะครับผม นะครับแล้วก็คู่มือแล้วก็มีกระบวยให้หนึ่งอันเป็นกรวยกรอกน้ำยานะครับผมแล้วก็ที่ใส่น่าจะเป็นพวกช้อนตะเกียบนะแล้วก็มีที่กรองนะครับที่ล้างจานแบบนี้นะ นะครับก็เดี๋ยวอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะซื้อมายังใช้ไม่ได้นะต้องรอแม่บ้านซื้อน้ำยาล้างกับน้ำยามันวาวอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนซื้อมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีว่าไอ้น้ำยาที่ซื้อมาเนี่ยมันต้องใช้กี่แบบใช้อะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยประมาณไหนนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ภายนอกเนาะครับตอนนี้เราก็ยกมาตั้งตำแหน่งที่เราจะทำการติดตั้งแล้วนะครับผมนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีท่อหนึ่งนะอันนี้เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับส่วนนี้เป็นท่อน้ำดีแล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กนะครับมีสองอย่างที่เราต้องต่อนะ สายที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราก็สวมเข้าไปเลยแล้วอีกด้านนึงก็ไปใส่ที่ตัวหัวก๊อกนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ ต่อน้ำแล้วก็ต่อน้ำทิ้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นสายท่อน้ำทิ้งนะอันนี้เป็นใส่น้ำประปานะครับน้ำดีนะเนี่ยครับผมก็น้ำดีผมมาต่อกับก๊อกตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของน้ำทิ้งผมเอาท่อมาดัดนะแล้วก็ทิ้งเข้าไปใน รูท่อน้ำทิ้งนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีรูท่อน้ำทิ้งแบบนี้นะก็ให้เราต่อท่อตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ วกมาลงที่อ่างล้างจานได้เลยนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะเสร็จละ ครับก็เดี๋ยวเราต้องเอาพวก cable tie อะไรออกให้หมดนะอันนี้ก็มีกรวยให้หนึ่งอันนะครับแล้วก็คุณแม่ไปซื้อ น้ำยาที่ใช้ในการล้างมาแล้วนะ อันนี้อะไรเกลือนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นผงล้างจานนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาแวววาบนะครับ
แวววาว
น้ำยาแวววาวนะ <laughs> นะก็เดี๋ยวมาลองดูว่าต้องเติมตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะดูข้างในนะ
อันนี้จากที่เราอ่านคู่มือมาเป็นช่องใส่เกลือ
อ๋อ อ๋อนี่ฝาเปิดนี้ก็ออกมาก่อนนะแล้วก็ต้องเติมน้ำเข้าไปในนี้หนึ่งลิตรนะครับในร่องเนี้ยในช่องเนี้ยนะครับแล้วก็เติม ผงเกลือเนี่ยหนึ่งกิโลนะ อันนี้จะห้าร้อยกรัมก็ต้องเท่ากับว่าต้องใช้สองถุงนะ นี่คุณแม่ซื้อมาทั้งชุดนะประมาณ
สั่งมาเป็นเดือนแล้วอ่ะ อันเนี้ยเพิ่ง
ประมาณหกร้อยได้นะเห็นคุณแม่บอกอยู่นะ
เพิ่งได้เลิก
นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ปุ๊บเดียวหมดนะคืออย่างเกลือเนี่ยหกเดือนนะครับเติมครั้งหนึ่งแล้วก็น้ำยาแวววาวอันเนี้ยประมาณ
สองสามเดือน
สองถึงสาม เดือนนะเติมครั้งหนึ่งนะใช้น้อยนะครับส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นอันเนี้ยที่หลายๆครั้งอันนี้ก็คือต้องเติมครั้งต่อครั้งนะผงล้างจานอันนี้นะครับต้องเติมครั้งต่อครั้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเติมน้ำลงไปนะ หนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตร
จริงๆอยากใช้แบบก้อนนะ
หนึ่งลิตรหนึ่งลิตร เติมลงไปนะหนึ่งลิตร เครื่องนี้ก็จะมีความสูงนะหกสิบเซนนะครับแล้วก็ลึกประมาณห้าสิบห้าแล้วก็กว้างห้าสิบห้าเซนนะครับผมก็ เครื่องก็พอสมควรนะแล้วก็สามารถที่ล้างล้างจานหรือว่าภาชนะได้ได้ทั้งหมดประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่าชิ้นได้นะครับผมนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะ ลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ
เมื่อกี้จากที่ฟังเสียงเหมือน
เอาต้องใส่น้ำเอาใส่น้ำไปแล้วถ้าในมีน้ำล้นนี่คือไม่เป็นไรนะปกติ
ใช่ ใช่เพราะว่าปกติ
ปกติอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรไม่มีผลอะไร เพราะเดี๋ยวเขาก็ล้นออกไปข้างนอกนะ ต้องเติมสองถุงเลยอะ เติมถาด เติมไปถุงหนึ่งนะ อ่ะตอนนี้เราใส่ถุงหนึ่งแล้วนะครับก็จะครบหนึ่งกิโลพอดีนะ เกลือนี่เขาเติมไว้ทำอะไรปรับสภาพน้ำเหรอ
ปรับสภาพน้ำ ที่ที่มันเป็นด่างอ่ะให้มันเป็นกลาง เพื่อที่ว่าน้ำผงล้างจานมันจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
นะครับแล้วก็ปิดฝา ปิดฝา
ขอนะอยากลอง
อ่ะโอเคนี่เสร็จแล้วหนึ่งขั้นตอนนะครับต่อมาก็
ได้แล้ว
ต้องมาเติม อะไรต่อ
น้ำยาแวววาว
อันนี้น้ำยาแวววาวนะ จะมีจะมีตาแก้วนะครับเขาเรียกตาแก้วแบบนี้เนี่ยไว้ไว้มองน้ำยานะเราเติมให้ถึงแค่ขอบตรงนี้นะครับ นะครับส่วนสวิตช์ข้างใน เอ่อปริมาณน้ำยาเขาจะตั้งมาที่เบอร์สามนะน้ำยาแวววาวถ้า พี่ๆท่านไหนที่ล้างแล้วมันยังมีคราบอยู่ให้ปรับเป็นเบอร์สี่นะครับแต่อันนี้คือลองใช้เบอร์สามดูก่อนนะครับ
อ๋อ
มันมีให้ปรับอยู่นะแต่พี่
ขนาดน้ำยาไหลเหรอ
ใช่ อ่ะลองใส่ดู อ่ะนี้ได้แล้วนะครับ เต็มละ
เต็มแล้ว
ใช้ไปนิดเดียวเองอ่ะ
ห้าร้อยไม่ถึงเลย
ห้าร้อยน่าจะประมาณ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสองร้อยไม่เกินนี้นะครับเนี่ยนะครับ
ร้อยห้าสิบ
เต็มแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ร้อยห้าสิบมล
เนี่ยเต็มแล้วนะครับก็ปิดฝานะครับเข้าไปเหมือนเดิม ถ้ามีล้นออกมานิดนึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดเอานะครับ ต่อมาก็เป็นผงล้างจานเนี่ยเราต้องเติมเลยไหม
ใช่เราต้องเติมเลย
อันนี้เราจะมีจานให้ล้างเหรอ
ไม่เป็นไร
เราต้องรันไปก่อนเหรอครั้งแรก อ๋อนี่นะครับถ้าเราล้างน้อยนะก็ให้เราเติมที่ขีดที่สิบห้าตรงนี้นะเนี่ย ถ้าเราล้างจำนวนจานเยอะเนี่ยก็ให้เติมยี่สิบห้านะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะ แต่คนนี้คุณแม่จะลองดูอันนี้ก็เป็นการ ใส่ครั้งแรกเลยนะ เจ้าตัวนี้ต้องใส่ครั้งต่อครั้งนะครับส่วนตัวนี้ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนทีนะ
เดี๋ยวอบขนมดีกว่า
อืม อ่ะเดี๋ยวให้
ควรเอามือเกี่ยไหมเนี่ย
คุณแม่ปกติมันเป็นน้ำอะนะเดี๋ยวเป็นผง
เป็นผง
เหรอ พอประมาณ
มันมีแบบก้อนด้วยอ่ะ
พอกะกะเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องแบบว่านั่นมากครับเนี่ยแค่นี้ก็พออ่ะเราก็ปิดครับแค่นี้นะครับก็เสร็จขั้นตอนในการใส่ผง ล้างจานแล้วก็น้ำยาแวววาวแล้วก็เกลือแล้วนะครับผมนะครับสองตัวนี้เราไม่ต้องไปยุ่งแล้วเราจะใส่อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นผงล้างจานอย่างเดียวนะครับต่อมาเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ถาดกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะ เออจริงๆแล้วในคู่มืออ่ะเขาจะยังไม่ให้เราใส่ตัว น้ำยานะครับผม น้ำยาแวววาวแต่นี่คือเดี๋ยวใส่ไปเลยลองระบบครั้งแรกนะล้างเปล่าหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวจะกดเป็นควิกนะครับผมนะครับก็กดเปิดเครื่องทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดควิกนะครับครึ่งชั่วโมงนะแล้วเราก็กด play ได้เลยนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ แค่นี้ครับก็จะขึ้นคำว่า wash แล้วนะครับ ครับตอนนี้นะครับ เกิดพายุข้างในแล้วนะเขาสาดน้ำแล้วเขาพ่นน้ำแล้วเนี่ยแต่ว่าเรามองไม่เห็นแต่เราเห็นคราบน้ำอยู่นะเนี่ยเห็นไหมน้ำมันวิ่งวิ่งวิ่ง เห็นไหมเนี่ยครับเดี๋ยวเรารอดูว่าหลังจากผ่านไปสามสิบนาทีจะเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวจะมาล้างจริงให้ดูครั้งหนึ่งนะครับผมขออนุญาตไปใช้ภาชนะให้มันเลอะเทอะก่อนเลยจะมาใส่นะแล้วเดี๋ยวมาล้างดูจริงๆว่าผลออกมาจะสะอาดไหมแล้วก็ก่อนล้างต้องทำยังไงก่อนนะครับหรือว่าใส่ไปได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ อ่าครับตอนนี้เครื่องกำลังทำงานในโหมดของ wash อยู่นะครับผมนะครับตอนนี้ก็ถามว่ากินไฟไหมนะตอนนี้ผมมีเปิดเครื่องซักผ้าอยู่ด้วยนะซักผ้าอยู่ก็กินไปประมาณ หนึ่งจุดห้าเค นะสองเครื่องหมดเลยก็ไม่กิไม่เยอะนะครับเปิดเหมือนเปิดแอร์เครื่องเดียวนะครับเนี่ยนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าประหยัดไฟเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ ล้างเสร็จแล้วนะนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบไหนนะเป็นแบบเนี่ยควิกก็คือเขาจะยังไม่ได้เป่าแห้งนะ
ควิก
นะครับก็เดี๋ยวเราลองเปิดดู
ใช่มันมีไอน้ำอยู่
อ่าร้อนเลยครับควันขึ้นมาเลยนะ
อุ้ยร้อนนะ
โอ้ก็น่าจะสะอาดอยู่หรอกร้อนขนาดนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็หมดไปแล้ว หนึ่งครั้งนะ เจ้าตัวน้ำยา ที่เอาไว้ล้างจานนะครับผมนะครับผงล้างจานหนึ่งกิโลเนี่ยให้ผมเดานะน่าจะใช้ได้ประมาณสัก
ล้างจานผงล้างจาน หนึ่งเดือนเนาะ
ยี่สิบ
น่าจะเดือนนะ
สามสิบสามสิบรอบได้เออน่าจะประมาณครั้งนึงน่าจะประมาณได้
เพราะว่าสิบห้า
สิบห้ากรัมอะเนาะ
ใช่หารพันมล
น่าจะน่าจะประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะครับให้ผมเดานะแต่นี่ก็คือพอเราเพิ่ง ล้างเสร็จเนี่ยเขาจะร้อนแบบนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างจริงกันดูหนึ่งครั้งอันนี้คือผมเปิดเครื่องครั้งแรกคือผมให้เขารันระบบนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวคุณแม่ตอนนี้เตรียมที่จะไปทำเค้กแล้วแล้วเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะมาลองดูซิว่าความมันอะไรเนี่ยเอามาล้างดูแล้วมันจะ หลังล้างเสร็จมันจะสะอาดไหมนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้วัตถุดิบที่เราจะใช้ในการล้างนะ เสร็จแล้วนะอันนี้คือเราจะล้างนะเราต้องทำไงต้องเอาอะไรทิ้งบ้างเวลาก่อนล้างเนี่ย
ก็เอาคราบเอาพวกเศษอาหารออกให้หมดแต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยอยากรู้มันเป็นคราบที่ตีเค้กเอาไว้มันเป็นช็อกโกแลตกับเนยอ่ะ
อ่ะ อันนี้เป็น จะลองดูแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราลองดูดิว่าจะสะอาดไหมนะครับผมนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป
คือถ้า ถ้ามันดีจริงมันควรออก
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเอาใส่เข้าไปยังไงอ่ะยังไง ต้องเติมผงซักก่อนไหม
ใช่แล้ว
อันนี้ก่อนไหมอ่ะเราใส่ผงซักไปเหมือนเดิมนะ
อันนี้เดี๋ยวเรา
อันนี้ก็เติมไปน้อยหน่อยก็ได้เพราะว่ามันไม่น้อยชิ้นนะครับ ไม่ได้เยอะ ปริมาณเท่ากับสิบห้านะขีดสิบห้าโอ้เยอะเกินเปล่า
มันจะเปลืองมากเลยถ้า
อันนี้ใส่เยอะไปนะ อ่ะใส่ไปเท่านี้ปิดฝานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาเรียงเข้าไปนะครับผม
แล้วอย่างนี้น้ำมันจะลงมาโดนไหม
โดนไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมีสองชั้นเนี่ยมันจะมีใบที่เขาล้างสองชั้น
อ่ะลองดูเนี่ย
เอาแค่นี้เหรอเราเอาจานได้ไหม
ถ่ายถ่ายถ่ายให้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 เพื่อนๆดู
อ่ะเดี๋ยวเราใส่ไปให้มิดเลยเอาเอาซ่อมเอาซ้อนซ่อมมาใส่ด้วย
ข้างใช่ไหม
ต้องเอียงต้องเอียงครับต้องเอียงนะครับอ่ะอย่างนี้นะเดี๋ยวเราวางแบบนี้นะครับอันนี้เป็นมือใหม่นะเราก็ไม่เคยใช้ครั้งนี่คือครั้งแรกที่ใช้จริงเลยนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะสะอาดไหมนะ อ่าไหน โอเคอย่างนี้นะครับอ่าโอเคประมาณนี้ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับกะละมังจะกระเด็นไหม <laughs> คราวนี้เวลาเราวางเราต้องคอยสังเกตตรงนี้นะเวลามันหมุนเนี่ยต้องให้มีระยะห่างนะอย่าให้มันโดนนะ นะครับแล้วเราเรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะ อาจจะวางแบบ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเวลาล้างจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ถ่ายไกลหน่อยไหม
โอเคเนี่ยประมาณนี้นะ นี่นะอันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะปิดเข้าไปนะครับอย่างนี้นะ ปิดก็ต้องปิดให้สุดนะครับอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นชั้นที่สองนะครับมันไปกินพื้นที่เจ้ากาละมังอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดันเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็เรา เราใส่ในส่วนของอ่าผงล้างจานไปแล้วนะแล้วเราจะปิดฝานะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องแล้วมาตั้งโปรแกรมกันนะครับคือตอนแรกที่เราใส่ไปครั้งแรกเลยอะเราใช้โหมดควิกนะอ่าอันนี้เราจะล้างจริงแล้วนะครับเราก็เปิดเครื่องนะแต่ว่าอาจารย์ที่คุณแม่ใช้เนี่ยทำเกี่ยวกับพวกขนมเค้กมันก็จะมีความมันเยอะนะครับจริงๆแล้วต้องใช้เป็น
ผงล้างจาน
extensive ก็คือเป็นแบบสกปรกแบบเกาะยึดเกาะแน่นมากนะครับแต่คุณแม่จะลองเป็น normal ธรรมดานะครับแต่ถ้าล้างจานปกติก็ใช้เป็น eco นะครับผมนะครับพูดง่ายๆคือ ฝั่งที่เป็นเนี่ยตั้งแต่ glass can มาเนี่ย จะจบโปรแกรมโดยการอบหมดเลยก็คือจะแห้งเลยนะครับแต่ส่วน Quick กับ Less เนี่ย จะเป็นแค่ล้างอย่างเดียวนะไม่ได้อบแห้งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ได้บ่อยๆก็คือเป็น Eco นะครับถ้าสกปรกมาหน่อยก็เป็น normal ถ้าสกปรกมากก็เป็น intensive นะครับโอเคก็เดี๋ยวคุณแม่จะลองเป็นในโหมดของ normal นะแล้วก็จะลองสตาร์ทเลยนะครับผมนะครับปุ๊บนะครับก็
จับเวลาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราดูนะตอนนี้ตอนนี้เราสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ จานเนี่ยที่สกปรกเนี่ยออกมาจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับก็เราก็ปล่อยให้เครื่องเขาทำงานไปนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ผ่านไป เกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะก็ตอนนี้เขาอยู่ในโหมดของได้อยู่นะยังไม่เสร็จแล้วแต่ว่าตอนนี้ที่เห็นคือคราบหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอเสร็จแล้วเรามาเปิดดูกันว่า จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งพอดีนะนะครับเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันดูนะครับพร้อมพร้อมพร้อมพร้อ
เหมือนจะร้อนด้วย
ม เฮ้ย อ๋อนี่ยังเหลืออย่างนี้คือใช้ได้ปะ ยังเหลืออยู่อะเนี่ย
เหลือเพราะเราใส่เยอะเกินไปเหรอ
เนาะไม่รู้อะเฮ้ยแต่แห้งเลยอะ
หรือว่ามันแน่น นี่เราก็ต้องล้างเลยนี่
เนี่ย ได้ยินเสียงไหม
โอ้
แห้งเลยตอนแรกที่มันเป็นมันๆเนี่ย
หรือว่าอันนี้มันไม่ดีป่ะไม่ละลายน้ำ
ไม่รู้หรือว่าเราใส่เยอะไปก็ไม่รู้ เนี่ย โอเคเลยครับ โอ้โหแห้งสนิทครับ
ร้อนร้อนไหม ระวังระวัง
แห้งสนิทเลยแต่ว่า มีอุณหภูมิอยู่นะ นะครับเดี๋ยวลองดูสิ
ไม่ร้อนมาก ออกได้
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ลองเช็คสภาพหน่อย อ่ะหม้อโอ้โหใหม่เลยอะ เฮ้ยมันโอเคอยู่นะมีกลิ่นปะดมดิ ไม่มีไม่มี อันเนี้ย ก็เหมือนกับฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับเพราะว่ามัน
ใช่ใช่มันฆ่าเชื้อโรค
อุณหภูมิมัน ร้อนเลยอ่ะ เนี่ยมีเสียงจึ๊ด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 เลย เนี่ยครับ
ไม่ต้องเช็ดแห้งสนิท
ไม่ต้องเช็ดเลยครับอันนี้แห้งเลย แห้งสนิทนะครับ อ่าครับอันนี้ชั้นบนนะ เดี๋ยวดูช้อนนะครับให้คุณแม่จับดีกว่าเพราะว่ามือมือผมมันแล้วคุณแม่จับดูหน่อย เป็นไงบ้าง
เอี่ยมสะอาด
ไหนลองจับดูดิ เฮ้ยมันจืดๆเลยอ่ะ
นี่แต่ดูอันเนี้ยก็รู้ว่าอันนี้เมื่อกี้ใส่เนย
หรอนี่ใส่ยังไงหรอ
คือดีมากเงาด้วย
เฮ้ยฟังเสียง มีเสียงด้วยจืดๆอ่ะ
ใช่เงา
มีเสียงอ่ะ
สะอาดยังไม่มันเลยอันเนี้ย
เฮ้ยมันจืดๆเลย
วัดได้แล้ว
แต่นี้มีน้ำอยู่นะเนี่ยมีน้ำอยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งเนาะน้ำมันขัง
อ๋อ
นะครับ โอเคก็อุ้ยนี่อันนี้ดีกว่าก่อนเข้าจำได้ไหม ก่อนเข้าอ่ะที่มัน ที่มันแบบว่าดำๆอ่ะดูสิใสเลยอ่ะ เนี่ย แก้วก็ใหม่เลยนะครับ แล้วอันนี้ฝาอุ้ยแต่ฝาอันนี้แห้งอ่ะแม่ เนี่ยฝานี้ไม่เป็นนะ
ใช่ใช่
แห้งเลยนะครับ โอเคเลยอ่ะ ถือว่าใช้งานได้จริงๆนะครับ แต่ก็ถ้ามีแบบก้นภาชนะอย่างเงี้ยที่มันมียางอ่างเงี้ย ถ้าบางทีอบแล้วมันยังแห้งไม่ดีนะ มันก็จะดูเปียกๆนิดนึงนะ
นิดหน่อย เช็ดนิดนึง
เช็ดนิดนึงนะครับผม แล้วก็ไอ้ที่คนอันนี้นะ ที่คนอันนี้ใหม่เลยอ่ะ เออ มันเป็นซอกแล้วมันก็ใหม่เนาะ ที่คนอันเนี้ย ที่คนอันเนี้ยก่อนเข้าอ่ะ
ใช่มันแถบ
อืม มันแผลออกมานี่ใหม่เลยนะครับ
มีช็อกโกแลตครีม
ครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในดูซิว่ามันจะมีเศษอาหารไหมนะ เนี่ยตรงเนี้ย ก็ถือว่าไม่ค่อยมีเศษอาหารนะ ถ้ามีเศษอาหารอยู่ตรงบริเวณตรงเนี้ย เราก็ถอดตรงนี้นะครับ ออกไปเทก่อน แล้วก็ไปล้างน้ำสักรอบนึงนะ แล้วก็มาใส่ใหม่จะได้ไม่มีกลิ่นนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็ลองดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลัง ดูหรือว่ากำลังหาข้อมูลสำหรับเครื่องล้างจาน Electrolux รุ่นนี้อยู่นะ หรือว่าจะมาดูข้อมูลเพื่อไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นก็ได้นะครับ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ